กลับมาอีกครั้งนะครับกับสัปดาห์ที่ หก นะฮะ Haunted House บ้านผีสิงนะครับ อันตัวแรกนี้จะเป็นตัวอย่างที่อาจารย์ทำไว้แล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งจะทำขึ้นมาใหม่เลยให้นักศึกษาดู process ขั้นตอนนะครับ ชิ้นแรกที่อาจารย์โชว์ให้ดูเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าอาจารย์คัดนะฮะชิ้นส่วนต่างๆ รูปภาพต่างๆ มาจากหลาย ๆ ที่นะฮะ เราจะสังเกตว่าอาจารย์ซ้อนเป็น layer layer ไว้นะครับ เพื่อจะให้ง่ายที่นำกลับเข้าไปในมายานะฮะ เราจะสังเกตว่าหลายส่วนมีการ paint นะฮะบ้านแม้แต่หลังแรกเนี่ยอาจารย์ paint merge layer ไปมากละพอสมควรแล้วเพราะขั้นตอนมันเยอะนะฮะขั้นตอนการทำให้เก่านะฮะ paint ส่วนต่างๆผุพังลงไป สังเกตว่าขั้นตอนนี้จะยังไม่ค่อยยุ่งกับ Color Correction นะฮะอาจารย์จะเอาชิ้นส่วนมา paint pure ๆก่อนนะครับมีการเพิ่มหินนะฮะ ในที่เราสามารถ paint อย่างนี้ก็ได้ หรือจะไปสร้าง object เป็น ทรี ดี ในมายาก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะฮะแล้วแต่ความถนัดหรือความต้องการหรือวัตถุประสงค์ของโจทย์นั้นๆนะฮะสังเกตว่าอาจารย์เพิ่ม detail ทีละนิดทีละหน่อยนี่มีแสงเห็นไหมฮะนะครับพอเราได้ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วถึงจะนำกลับเอาเข้าไปในมายาแล้วก็แยกชิ้นส่วนก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู process กันว่าอาจารย์ทำยังไงนะครับในตัวอย่างที่สอง ขั้นตอนแรกบ้านผีสิงนะฮะก็ไปหารูปมานะครับให้ได้คุณภาพสูงนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเราจะต้อง paint เยอะนะครับในที่อาจารย์ทำเสร็จแล้วนะฮะอาจารย์คัดรูปบ้านนะเราจะเห็นว่าอาจารย์ลบในส่วนที่อาจารย์ไม่ต้องการทิ้งไปนะครับแล้วก็แต่งแต้มมันขึ้นมานะครับเสร็จแล้วถ้าเราต้องการ paint บ้านให้เก่าให้ดูแบบบ้านเป็นบ้านผีสิงจริงๆเราก็ต้อง paint มากกว่านี้นะครับต่อมาสังเกตว่าอาจารย์คัดบ้านนะฮะคัดบ้านเรียบร้อยแล้ว ในส่วนที่ต้องการที่จะเอาเข้าไปไว้ในมายา ข้อสำคัญนะครับให้เช็ค Image Size นะครับต้องเป็น เอช ดี นะฮะอาจารย์แนะนำเป็น เอช ดี เพราะว่ามันจะทำงานง่ายกลับไปในมายาแล้วทำงานง่ายกว่ากันเยอะเลยนะฮะมีข้อที่จะให้สังเกตก็คือต้องเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับส่วน resolution จะเป็นอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่ quality ของภาพนะครับยิ่งยิ่ง resolution เยอะยิ่งดีนะครับประมาณสักระหว่างเจ็ดสิบสองนะฮะจนถึงสามร้อยนะฮะกำลังดีครับนะฮะส่วนการเซตค่าต่างๆก็ก็สามารถเซตได้ในนี้นะฮะว่าคุณจะ strength proportion อาจารย์ให้สังเกตว่าถ้าเกิดภาพของเรานะครับมีมากกว่า เจ็ดสิบสอง dot นะ เจ็ดสิบสอง ดี พี ไอ นะฮะ อาจารย์แนะนำ resolution ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ ปรับแต่ตรงนี้ได้ high นะ high กับ width นะครับ โอเค อย่างนี้ก็จะก็โอเคไปของอาจารย์นะครับ เรียบร้อย พอหลังจากนั้นให้เซฟนะฮะ เราเซฟเป็นพื้นที่นะฮะ transparency นะครับ เอาแต่บ้านอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยผมเซฟเป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี นะครับ ขั้นตอนต่อมาสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือ vanishing point นะครับ หรือ วี พี นะฮะว่าจุดนะฮะเส้นสายตาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะได้กำหนดการวางตำแหน่งของกล้องความสูงของกล้องได้ถูกต้องนะครับ วี พี ผมอยู่ตรงนี้นะฮะสังเกตดูว่าแนวเส้นระนาบจากกล้องที่มองนะฮะทีนี้ต่อมาความสูงนะฮะความสูงควรจะรู้ไว้ด้วยว่าเฮ้ยมันสูงจากพื้นประมาณเท่าไหร่ไอ้ของจริงนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเซนผมกะคร่าวๆนะฮะแล้วก็ความห่างระหว่างไอ้ขอบบ้านจนถึงจุดที่เรายืนถ่ายรูปเนี่ยฮะเจ็ดร้อยเซนนะครับอันนี้เป็นจุดอ้างอิงเอาไว้นะฮะเวลากลับเข้าไปในมายาแล้วเราจะได้สร้างได้ถูกต้องนะครับสำหรับในกรณีนี้เรารู้จุด วี พี แล้วอันนี้ก็ง่ายแล้วครับต่อไปเราจะไปพบกันในมายานะครับ